ครับสวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ขอเคารพและคารวะนะครับ ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณนะครับ วันนี้คือพามาดูการแก้ปัญหาของความร้อนนะครับ หน้าร้อนเราจะปลูกยังไงนะครับทำไมถึงปลูกหน้าร้อนแล้วใช้เงินนะครับ ทำไมถึงต้องใช้เงินก็ต้องซื้อเขานะครับ เพราะว่า เราต้องการผนังความเย็นนะครับ ก็คือหน้าร้อนมันร้อนนะครับ 46 องศาถึง 50 องศานะครับ เราเลยต้องการ ผนังตัว cooling ตัวนี้นะครับ cooling air หรือ cooling pack ตัวนี้นะครับ มาทำผนังความเย็นนะครับ ก็คือใช้น้ำหล่อเลี้ยงนะครับ เพื่อจะดูดอากาศหรือให้อากาศเนี่ยมันวิ่งผ่านแล้วเย็นกว่าปกตินะครับ ก็เลยต้องใช้เงินนะครับ ซื้อนะครับ ทีนี้ก็ เลยพามาดูว่าเป็นการใช้เงินนะครับ เพื่อให้มันดีขึ้นนะครับ เพราะนั้นถ้าผนังมันเย็นอากาศผ่านเข้ามามันก็จะเย็นนะครับ ก็เลยคิดไปอย่างนั้น ก็เลยเป็นการลงทุน นะครับ ให้มันดีขึ้น นะครับ ก็เหมือนเราสูบเราใช้ เพื่อเป็นยาให้มันดีขึ้น นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ <coughs> สำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้ก็ลองหามาใช้ ส่วนตัวเพิ่งจะเริ่มลองใช้นะครับ ก็อยากให้ดีขึ้นนะครับ ไม่อยากให้เสด็จพี่เสด็จน้อง เบื่อนะครับ ก็เลยหา อะไรใหม่ ๆ มาทดลองเล่น นะครับ ก็เรียกเป็น cooling pack นะครับ เป็น cooling pack นะครับ ความหนาก็ประมาณ 15 เซนนะครับ ความหนา 15 เซนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นผนังนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับใครที่ติดตามและเฝ้าฟังอยู่นะครับ คือถ้าอากาศมันเย็นเนี่ย มันก็จะได้เรื่องสีสันเรื่องของไตโคมนะครับ แต่ถ้าอากาศมันร้อนเนี่ยแมลงโรคก็เยอะนะครับ ก็เลยจะแก้เรื่องของความร้อนนะครับ ถ้าเกิดอากาศไม่ร้อนเนี่ย มันก็น่าจะได้ของที่ มีคุณภาพนะครับ เพราะว่า โรคแมลงไม่เยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดโรคแมลงเยอะเนี่ย โอกาสที่เราจะแก้ต้นให้มาสมบูรณ์เนี่ยยากนะครับ เพราะว่าต้นค่อนข้างที่จะป่วยเหมือนคนป่วยครับ พอป่วยติดเตียงแล้วก็เอาคืนยากนะครับ ปล่อยตายอย่างเดียว นะครับ ก็เอาใจช่วยนะครับสำหรับใครที่ป่วยอยู่นะครับ ก็พยายามดูแลตัวเองนะครับ เหมือนกันกับการจัดการฟาร์มนะครับ เราก็ต้องดูแลต้นไม้พืชไร่ของเรานะครับ ทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นต้นอะไรนะครับ คือเราก็ปลูกไว้แล้วครับ อย่างเงี้ยผักชีเรากินได้นะครับ แครอท นะครับ สังเกตดูนี่คือผักชีนะครับ ก็เอาใส่ป่นใส่แจ่วได้นะครับ ก็เป็นผักชีนะครับ หอมนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นแครอทนะครับ นี่คือแครอทนะครับก็ปลูก ไว้กินแล้วครับเผื่อใคร คิดจะปลูกเป็นเกษตรกรก็ลองดูนะครับ เพราะว่าบางทีเรากินหลายอย่างใช้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกวางตุ้ง หรือว่าผักสลัดอะไรแล้วก็ปลูกไว้นะครับ แต่ทีนี้ที่มาเสนอวันนี้คือเรื่องของ cooling pack นะครับ คือตัวนี้นะครับ เราต้องขอขอบคุณท่านเศรษฐีสนับสนุนนะครับ เงินมาก็เลยได้ใช้เงินไปในทางที่ development นะครับ เราก็จะเป็นพวก development คือถามว่าบางทีปลูกเก่งแล้วปลูกเป็นแล้วทำไมต้องใช้เงินนะครับ คือคุณต้องเข้าใจก่อน human development เนี่ย คือมันพัฒนาไม่หยุดนะครับ ผมไม่เคยใช้อย่างนี้ ผมก็ต้องพัฒนาตัวเองนะครับ ให้มันเย็นให้มันดีนะครับ ส่วนคนที่ทำดีอยู่แล้ว ผมก็ขอบคุณ แต่ว่าอันนี้ผมไม่เคย ผมก็ต้องเรียนรู้นะครับ เพราะนั้นแก้ปัญหาให้ถูกจุดนะครับ มันร้อนก็แก้มันเย็นนะครับ ไม่ได้มีพิเศษอะไรนะครับ บางคนบอกโหปลูกเก่งปลูกเป็น ไม่ใช่นะครับ แก้ปัญหาเป็นเฉยๆนะครับ บางทีมันแมลง บางทีมันหนอน บางทีมันหญ้าคุม บางทีมันร้อน บางทีมันเป็นปัญหาต่างๆกันไปนะครับ เราก็ต้องแก้ให้มันตรงจุด ไม่ใช่ว่าถามคนนู้นมาทำอย่างนี้ก็ทำเหมือนกัน แต่มันคนละที่คนละบ้านคนละประเทศ มันก็ทำเหมือนกันไม่ค่อยได้ นอกจาก indoor ถ้า indoor มันทำเหมือนกันได้ เพราะเป็นระบบปิดนะครับ แต่ถ้าเป็นระบบเปิดหรือระบบแบบ out home อย่างเงี้ยนะครับ แบบ outdoor อย่างเงี้ย ก็คือคุณต้องแก้ปัญหาเฉพาะรายวันหรือเฉพาะจุดนะครับ เพราะบางทีโรคแมลงมาไม่พร้อมกันนะครับ เรื่องเพลี้ย เรื่องไรแดง เรื่องของเชื้อราทางดิน เรื่องนู่นนี่นั่นมาไม่พร้อมกัน ก็ต้องแก้ต่างๆกันไปนะครับ แก้พร้อมกันไม่ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้สำหรับเรื่องความเย็นนะครับ ปลูกหน้าร้อนยังไง ก็ปลูกแบบใช้ตังค์นะครับ ถ้ามีตังค์ก็ปลูกได้นะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงปลูกหน้าร้อนนะครับ ก็ปลูกได้ถ้ามีตังค์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดี และขอเคารพผู้ที่มีจิตใจเมตตาสวัสดีครับผม